จับจระเข้ที่กินลูกสาว พวกหมอจระเข้พากันอยากได้สินบน ต่างคนต่างพยายามจะจับพญาชาละวัน ไม่รู้ว่าเป็นจระเข้มีเขี้ยวแก้วกายสิทธิ์ ก็ถูกพญาชาละวันขบกัดฟาดฟันเสียตายเป็นอันมาก จนผู้คนพากันกลัว ไม่มีใครกล้ารับสินบนของเศรษฐี เศรษฐีขัดใจ จึงออกปากว่า ถ้าใครจับพญาชาละวันได้ จะยกนางตะเภาแก้วลูกสาวคนเล็กให้เป็นเมีย แล้วจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้ด้วยกึ่งหนึ่ง ข่าวนั้นก็เลื่องลือไปในแขวงเมืองพิจิตร เจ้าไกรทอง เป็นชาวเมืองนนทบุรี คุมเรือขึ้นไปค้าขายอยู่ที่เมืองพิจิตร เจ้าไกรทองเป็นคนรักเรียนวิชาอาคมมาแต่น้อย เมื่อขึ้นไปอยู่เมืองพิจิตร อายุได้สิบแปดปี เวลาว่างการค้าขาย อุตส่าห์ไปเล่าเรียนวิชากับพระครู ที่วัดหน้าพระธาตุเสมอมิได้ขาด ท่านพระครูรักใคร่ บอกวิชาอาคมให้จนชำนิชำนาญ ครั้นได้ยินข่าวที่เศรษฐีหาคนจับจระเข้ จะยอมแบ่งสมบัติและยกลูกสาวให้ ก็คิดอยากรับอาสาเอาสินบน จะได้ตั้งตนให้เป็นหลักแหล่งต่อไป จึงไปถามพระครู ผู้เป็นอาจารย์ว่า วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนไว้ จะพอต่อสู้กับจระเข้ตัวสำคัญนั้นได้หรือยัง พระครูบอกว่า วิชาที่เรียนรู้นั้น ก็พอจะสู้จระเข้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าพญาชาละวันนั้น มีเขี้ยวแก้วเป็นจระเข้กายสิทธิ์ จะฆ่าฟันด้วยเครื่องศัสตราวุธอย่างอื่นหาตายไม่ ต้องแทงด้วยหอกสัตโลหะ จึงจะตาย เจ้าไกรทองได้ฟังก็ยินดี จึงขอหอกสัตโลหะกับเครื่องป้องกันตัว มาจากพระครู แล้วไปบอกเศรษฐีว่า จะรับอาสาจับพญาชาละวัน เศรษฐีก็ยินยอม ทั้งสองฝ่ายจึงไปทำสัญญากันต่อหน้าเจ้าเมืองกรมการเมืองพิจิตร แล้วไกรทองก็ไปตั้งโรงทำพิธีที่หาดทรายริมน้ำหน้าเมืองพิจิตร เมื่อเจ้าไกรทองตั้งพิธี พญาชาละวันอยู่ในถ้ำ นอนอยู่กับนางวิมาลาในคืนนั้น เกิดนิมิตฝันว่าไฟไหม้ถ้ำ แล้วมีเทวดาองค์หนึ่ง ถือพระขรรค์เข้าไปฟาดฟันพญาชาละวัน สาวไส้ออกให้แร้งกากิน แล้วตัดเอาศีรษะไป พญาชาละวันตกใจตื่นขึ้น ไม่สบายใจ จึงเล่าความฝันให้นางวิมาลาฟัง นางวิมาลารู้ว่าเป็นฝันร้าย แนะนำให้ไปแก้ฝันแก่ท้าวรำไพ ขอให้ท่านช่วยทำนาย ท้าวรำไพทำนายว่าฝันร้ายนัก ถ้าประมาทจะมีศัตรูบังอาจลงมาทำร้ายจนถึงในถ้ำที่อยู่ให้ระวังตัวให้จงดี พญาชาละวันจึงให้บริวารขนเอาศิลามาปิดปากถ้ำ มิให้ผู้ใดเข้ามาได้ หมายจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำจนสิ้นเคราะห์